Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na magdilat ko.
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในซีรีส์แนวยูริ sapphic ที่มาแรงแซงทางโค้งที่สุดสำหรับวินาทีนี้ อย่างซีรีส์เรื่องใจซ่อนรัก The Secret of Us โดยได้นักแสดงหลักอย่างหลิงหลิงและออมประกบคู่กันทำเอาหลายคนออกปากชมกันรัวๆเลยว่าเคมีคู่นี้จึ้งสุดๆ อีกทั้งซีรีส์เรื่องนี้ยังเป็นครั้งแรกที่ช่อง 3 เลือกทำแนว Girl Love และมีทั้งหมด 8 EP ด้วยกัน งานนี้ผู้กำกับแอบกระซิบการันตีได้เลยว่า 8 ตอนนี้จะเข้มข้นแบบถึงน้ำถึงเนื้อสุดๆ ไปเลยล่ะค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสของเรตติ้งเรื่องนี้ปังสุดๆ เล่นทำเอาติดเทรนด์ระดับโลกกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวของซีรีส์และเคมีของคู่นี้จะดีงามขนาดไหนนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะทำเอาคนดูเล่นลุ้นกันแบบตาแทบไม่กระพริบกันเลยทีเดียว กับโมเมนต์ตามง้อขอคืนดีของเอิญที่รับบทโดยออมกรณพัฒน์และหมอฟ้าลดา รับบทโดยหลิงหลิงคอง โดยเรื่องราวย่อของเรื่องนี้เป็นเส้นเรื่องเกี่ยวกับการบอกเล่าเรื่องราวความรักของผู้หญิงสองคน อย่างพี่หมอลดาและเอิญที่ทั้งสองนั้นได้บังเอิญและพบรักกัน ซึ่งชีวิตรักในตอนแรกนั้นก็ดูหวานแหววมากๆ คอย support และให้กำลังใจเสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ของพี่หมอดันรู้เรื่องถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้เข้า จึงได้ขัดขวางโดยการบอกให้เอิญเลิกกับลดาไปซะ โดยเพราะอะไรหลาย ๆ อย่าง จึงทำให้เอิญตัดสินใจเลือกที่จะเลิกกับพี่หมอไปดื้อๆอย่างไม่ใยดี ทั้งๆที่ในใจกลับรักมากๆ แต่แล้ววันหนึ่งเอิญก็ได้เดินกลับเข้ามาในชีวิตพี่หมออีกครั้ง ซึ่งถือว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวยูริ sapphic โรแมนติกสุดฟิน สไตล์หญิงรักหญิงที่ใครหลายคนดูแล้วก็ต้องบอกเลยว่าชอบมากๆ ทั้งอินไปกับเรื่องราวและฟินกับเคมีของทั้งคู่ไปพร้อมๆกัน อีกทั้งยังพากันชวนลุ้นตลอดเวลาว่าสาวเอิญจะสามารถง้อพี่หมอได้สำเร็จหรือไม่ ซึ่ง mood and tone ของเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าครบรสสุดๆ เพราะว่ามีทั้งแนวรักโรแมนติกผสมผสานกับความดราม่า แถมยังมีตลก comedy เข้ามาทำให้เหล่าแฟนคลับได้พักหายใจกันบ้าง โดยเฉพาะอย่างใน part ของโมเมนต์ที่ทั้งคู่ยังรักกันอยู่นั้นทำเอาคนดูต่างพากันอินและใจฟูกันไปตามๆกันเลยทีเดียว อีกทั้งทางด้านนักแสดงสองสาวอย่างหลิงหลิงกับออม ก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความรักของตัวละครอย่างเอิญกับคุณหมอฟ้าลดาออกมาได้ดีเกินคาดสุดๆ แถมยังสมจริงเป็นธรรมชาติเอามากๆ ก็ต้องบอกเลยว่าระหว่างที่นั่งดูกันนั้นต้องมีหลายคนที่แอบนั่งยิ้มไปจิกหมอนไป กับฉากโมเมนต์คู่ทั้งสองคนนี้อย่างแน่นอน และฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ ฉากตอนที่พี่หมอขอเอิญเป็นแฟน เป็นฉากไวรัลที่ใครหลายคนต่างพากันพูดถึงกันแบบไม่ขาดปาก แถมยังขึ้นฟีดกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ โดยกระแสของเรตติ้งเรื่องนี้บอกได้เลยว่าดีงามเกินคาดจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่ซีรีส์เรื่องนี้จะเริ่ม on air ก็เริ่มมีกลิ่นอายความปังมาแบบไกลๆกันเลยทีเดียว เพราะว่าหลายคนต่างพากันฮือฮารวมถึงรอคอยการมาของซีรีส์แนวนี้ที่ช่อง 3 เลือกนำมาทำเป็นละครลงจอเป็นครั้งแรกให้ทุกคนได้รับชมกันแบบทั่วๆ ซึ่ง feedback ตอบรับนั้นค่อนข้างเป็นที่พอใจกันเลยทีเดียว เพราะว่าตั้งแต่ซีรีส์เรื่องนี้ลงจอกระแสเรตติ้งขึ้นเทรนด์ X อันดับหนึ่งของประเทศไทย อีกทั้งยังได้ไต่ระดับความปังเพิ่มมากขึ้น จนติดอันดับ 8 เทรนด์โลก ซึ่งรวมถึง 6 ประเทศด้วยกันได้แก่ เวียดนาม สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บราซิล อินโดนีเซีย และถูกพูดถึงมากกว่า 1 ล้านครั้งแบบ 2 อาทิตย์ติดกันเลยทีเดียว อีกทั้งผู้กำกับซีรีส์เรื่องใจซ่อนรักอย่างคุณนายสรัตวดี วงสมเพชร ยังได้กล่าวอีกว่าทำไมต้องจับคู่เป็นหลิงหลิงกับออมเท่านั้น เนื่องด้วยเพราะว่าตอน cast เดี่ยวของทั้งคู่เรียกได้ว่าดีมากๆเลยทีเดียว กับบทบาท character ที่ทั้งสองคนได้ส่งออกมาถึงคนดู เลยลองจับทั้งคู่มาลอง cast ร่วมกัน ปรากฏว่าเคมีของทั้งคู่ดีมากๆ อีกทั้งทางด้านอย่างหลิงหลิงยังได้กล่าวกับทางผู้กำกับอีกว่า ตนรู้สึกดีตั้งแต่ตอน cast แล้ว ได้เล่นร่วมกันแล้วรู้สึกว่าเป็นความสบายใจของกันและกัน อีกทั้งระหว่างการทำงานก็ยังรู้สึก happy support กัน ก็ต้องขอบคุณน้องออมมากๆ โดยในส่วนของออมยังได้กล่าวว่าดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้ เพราะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากๆเลย รู้สึกเหมือนว่าเราทำออกมาได้ดีแล้วก็เต็มที่ เลยอยากให้แฟนๆทุกคนได้รับชมกันแล้ว นอกจากนี้ยังมี part keyword ว่า #หลิงออม TSOU EP 2 ที่ไต่ขึ้นเป็นอันดับ 2 ของเทรนด์ X ไปพร้อมๆกัน ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที ยิ่งทำให้ปลุกกระแส fever คลองใจเหล่าแฟนๆชาวโซเชียลไปแบบถล่มทลายกับฝีมือการแสดงที่เล่นดี จนทำคนดูติดกันแบบไม่ละจากหน้าจอกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องได้ดำเนินมาถึง EP 3 กันแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นแบบสุดๆทำเอาหลายคนต่างพากันลุ้นให้เอิญรุกง้อพี่หมอแบบต่อเนื่องรัวๆกันเลยทีเดียว เพราะดูท่าแล้วพี่หมอของเราดูเหมือนจะใจแข็งเหมือนหินสุดๆสำหรับ EP นี้ ซึ่งงานนี้พี่หมอจะแพ้ลูกอ้อนของสาวเอิญอย่างไรนั้น ต้องติดตามรับชมพร้อมกันแล้วล่ะค่ะ